สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกัน ในห้วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ หากพิจารณาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ผสานกับญาณทัศนะของครูบาอาจารย์ชั้นนำระดับประเทศ อย่างอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ หมอช้างทศพรศรีตุลา หมอปลายพรายกระซิบ อาจารย์ไพศาลแสนชัย และบารมีธรรมของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนั้นภาพรวมของชะตาชีวิตท่านกำลังจะก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในรอบทศวรรษ เป็นปีแห่งการผลิดอกออกผลแห่งบุญที่ท่านได้เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน หากจะกล่าวให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดตามคำทำนายลักษณะนี้ โดยไม่แบ่งหัวข้อตามที่ท่านต้องการนั้น ขอให้ท่านค่อยๆพิจารณาเนื้อความอันลึกซึ้งต่อไปนี้ ดวงชะตาของชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ตกอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ฟ้าเปิดทาง สวรรค์ประทานพรอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งลี้ลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบุญเก่าที่จะกลับมาหนุนนำส่งผลให้ร่ำรวยรับโชคใหญ่ ตามคติความเชื่อและหลักดวงดาว ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ และเป็นตัวแทนแห่งบุญกุศล จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่า มหาอุด หรือตำแหน่งที่สูงส่งที่สุด ทรงพลังที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ในเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จของดวงชะตา ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของอาจารย์ลักษณ์ที่มักกล่าวถึงจังหวะเวลาที่เทพยดาอำนวยพร นี่คือช่วงเวลาที่ประตูมิติแห่งโลกวิญญาณและโลกมนุษย์เชื่อมต่อกันในทางที่เป็นกุลแก่ท่าน บุญกุศลใดที่ท่านเคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัด สร้างพระ ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ หรือแม้แต่การดูแลบิดามารดาในอดีตที่ผ่านมาแล้วดูเหมือนยังไม่เห็นผล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ บุญเหล่านั้นจะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนพลังงานมหาศาล เปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำที่พังทลายลงมาเป็นสายธารแห่งโชคลาภ หากอ้างอิงถึงศาสตร์ของอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่เน้นเรื่องนิมิตและโลกหลังความตาย ปีนี้จะเป็นปีที่เทวดาประจำตัวของชาวราศีกันมีฤทธิ์มากที่สุด ท่านอาจจะสัมผัสได้ถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำอย่างน่าประหลาด ฝันเห็นตัวเลข ฝันเห็นพญานาค หรือฝันเห็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่ศิลา มาโปรดในนิมิต ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้รับสมบัติจักรพรรดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ พญานาคราช หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายจีน จะประทานพรให้ท่านสามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โดยเฉพาะใครที่มีสัญญาเก่ากับพญานาค หรือเคยร่วมบุญสร้างบารมีกับครูบาอาจารย์สายธรรมฐาน ปีนี้ท่านต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา เพราะกระแสจิตของท่านจะสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไวมาก หมอปลายพรายกระซิบอาจจะเคยเตือนเรื่องภัยพิบัติหรือเรื่องร้าย แต่สำหรับราศีกันในปีนี้ ท่านยมบาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแดนลี้ลับ กลับเปิดบัญชีบุญให้ท่านเป็นกรณีพิเศษ ทำให้มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ ได้เงินก้อนโตจากการเสี่ยงโชค หรือได้รับมรดกตกทอดที่คาดไม่ถึง เป็นลักษณะของลาภลอยที่เกิดจากบุญฤทธิ์ล้วนๆ ไม่ใช่แค่ความเก่งกาจเพียงอย่างเดียว เมื่อพิจารณาเจาะลึกลงไปในเรื่องดวงดาวการเงินและโชคลาภแบบละเอียดลึกซึ้งตามคำขอของท่านนั้น ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นปีทองฝังเพชรของชาวราศีกันอย่างแท้จริง ตามหลักโหราศาสตร์ ดาวการเงินของท่านจะเดินหน้าอย่างมั่นคงและทรงพลัง สอดรับกับดาวโชคลาภที่ส่องสว่าง หมอช้างทศพร มักจะเน้นย้ำเรื่องการวางแผนและการขยับขยาย ซึ่งปีนี้ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะโชคลาภจะทำมุมตรีโกณถึงลัคนา ส่งผลให้กระแสการเงินไหลมาเทมาดั่งสายน้ำ ท่านจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง ไม่ใช่แค่ทางเดียวเหมือนเก่า ใครที่เคยติดขัดเรื่องสภาพคล่องหนี้สินรุงรัง ปีนี้จะมีจุดพลิกผันให้ท่านปลดหนี้ได้จนหมดสิ้น และมีเงินเก็บก้อนโต การลงทุนที่เคยทำไว้แล้วเงียบหายจะกลับมาสร้างผลกำไรอย่างงดงาม โดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพยากรธรรมชาติ จะถูกโฉลกมากเป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้น อิทธิพลของดวงดาวในปีนี้ยังส่งผลให้ท่านมีวาจาเรียกทรัพย์ การเจรจาต่อรองเรื่องเงินทองจะประสบความสำเร็จเกินคาด หากท่านทำการค้าขายจะมียอดขายถล่มทลาย ลูกค้าหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นในโลกออนไลน์ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ตามแนวทางของอาจารย์ลักษณ์ที่มักจะฟันธงเรื่องโชคลาภ ปีนี้ท่านมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่จากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัว เลขที่บ้าน หรือเลขทะเบียนรถที่ท่านใช้งานประจำ จะนำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ แต่มีเคล็ดลับสำคัญคือ เมื่อได้เงินมาแล้วต้องรีบแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อทันที เพื่อเป็นการต่อเงินต่อทอง ตามคติของหลวงปู่ศิลาที่สอนให้รู้จักการสละออก เพื่อให้ได้กลับคืนมามหาศาล การเงินในปีนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการหามาได้ แต่เป็นเรื่องของบารมีที่ดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาหาตัวท่านเองโดยอัตโนมัติ เรียกว่านั่งเฉยๆ เงินก็อาจจะลอยเข้ามาหาได้ หากท่านมีบุญเก่าหนุนนำเพียงพอ ข้ามมาที่เรื่องการงาน สุขภาพและความรัก ซึ่งเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ด้านการงานของชาวราศีกัน จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง และการยอมรับ ผู้ใหญ่เจ้านายที่เคยเมินเฉย จะหันมามองเห็นคุณค่าในตัวท่าน ดาวเกตและดาวมฤตยูที่ส่งผลต่อดวงชะตา จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานที่ทันสมัยขึ้น ท่านอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศหรือระดับโลก หรือได้ทำงานเบื้องหลังที่มีความสำคัญมาก หากท่านทำธุรกิจส่วนตัว นี่คือปีแห่งการขยายกิจการ การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ คู่แข่งทางการค้าจะแพ้ภัยตัวเอง หรือกลายมาเป็นพันธมิตรกับท่าน อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่พุ่งทะยานนี้ อาจแลกมาด้วยความเหนื่อยยากทั้งกายและใจ ซึ่งนำไปสู่เรื่องของสุขภาพที่ต้องระวัง ตามทัศนะของหมอปลายที่มักเตือนเรื่องโรคเวรโรคกรรม ในปีนี้ชาวราศีกันต้องระวังโรคที่หาสาเหตุไม่เจอ โรคภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจ หรืออาการปวดเมื่อยตามข้อกระดูกที่เกิดจากการทำงานหนักเกินไปและพักผ่อนไม่เพียงพอ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องลมในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นลมพิษ หน้ามืด วิงเวียน ศีรษะ พลังงานของราหูที่เล็งหรือทำมุมกับดวงชะตา อาจทำให้ท่านเกิดอาการเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันได้ จึงควรหมั่นตรวจเช็คร่างกายและทำบุญลงศพ ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อแก้เคล็ด ส่วนในเรื่องของความรัก ปีนี้เป็นปีแห่งการคัดกรองคู่แท้สำหรับคนโสด ท่านมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่มีวาสนาต่อกันแต่อดีตชาติ อาจจะเป็นคนต่างถิ่น ต่างแดน หรือคนที่มีอายุมากกว่าที่มีฐานะมั่นคง เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุน แต่ความรักครั้งนี้อาจจะไม่ได้โรแมนติกหวานแหววเหมือนในละคร แต่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่เน้นความเข้าใจและการเกื้อกูลกัน ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้ว ต้องระวังอิทธิพลของดาวเสาร์ที่อาจส่งผลให้เกิดความตึงเครียด ความเย็นชา หรือความห่างเหินกันบ้างด้วยภาระหน้าที่การงานที่รัดตัว อาจารย์หลายท่านแนะนำให้ชวนคู่ครองไปทำบุญร่วมกัน ไปไหว้พระธาตุหรือปฏิบัติธรรม เพื่อกระชับความสัมพันธ์และแก้เคล็ดเรื่องการพลัดพราก ความรักในปีนี้จึงเป็นบททดสอบจิตใจว่าท่านและคู่ครองจะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งร่วมกันได้หรือไม่
สิ่งที่จะทำให้ชาวราศีกันรวยแบบยั่งยืนในช่วงนี้คือ การลงทุนครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในความรู้ การลงทุนค้าขายเล็กๆ น้อยๆ หรือการขยับขยายกิจการ จังหวะนี้ฟ้าเปิดเป็นใจให้คุณแล้ว หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใครที่เคยล้มเหลวมาก่อน ขอให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพราะดวงคุณเปลี่ยนแล้ว คุณไม่ใช่คนเดิมที่หยิบจับอะไรก็เจ๊งอีกต่อไป วันนี้คุณคือคนดวงแข็ง ผู้ที่มีดวงการเงินระดับมหาเศรษฐี ขอให้คุณวางแผนการใช้เงินให้ดี เงินแสนเงินล้านที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะการเสี่ยงโชคหรือการทำงาน หากบริหารจัดการดีๆ มันจะเปลี่ยนฐานะครอบครัวคุณไปตลอดกาล คุณจะมีบ้านใหม่ มีรถใหม่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความกังวลเรื่องบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ จะหายไป แทนที่ด้วยความมั่งคั่งและความสุขสบายใจ เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากก้อนเงินมหึมาที่จะหล่นทับตัวคุณได้เลยครับ ด้านความรัก เรื่องของความรัก เพราะความรักในช่วงนี้ของชาวราศีกันคือ รักพารวยครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของคุณจะเป็นคู่บุญคู่บารมี เขาหรือเธอจะนำพาโชคลาภมาให้ คอยช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนเรื่องการทำมาหากิน ถ้าทะเลาะกันอยู่จะกลับมาดีกัน และจะรักกันมากกว่าเดิม เผลอๆแฟนคุณนั่นแหละ ที่จะเป็นคนหยิบลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาใส่มือคุณ ดังนั้นช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่คู่รักให้ดี พูดจาดีๆต่อกัน เพราะเขาคือกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณ ส่วนคนโสดเตรียมตัวร้องกรี๊ดได้เลยครับ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่มีฐานะดี หรือเป็นคนขยันทำมาหากิน ที่จะเข้ามาช่วยสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นความรักที่ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงาม และอาจพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงาน สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและร่ำรวยได้เลยทีเดียว ช่วงนี้ความรักไม่ใช่เรื่องของความหลงไหลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความมั่งคง และการพากันไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับ สำหรับชาวราศีกันที่อยากเห็นผลทันตา อยากให้เงินแสนเงินล้านวิ่งเข้าหาเร็วขึ้น ผมมีพิธีกรรมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์แบบง่ายๆ แต่ขลังสุดๆมาฝาก ให้ท่านทำตามนี้ทันทีหลังจากดูคลิปจบ หรือในเช้าวันพรุ่งนี้ ให้ท่านนำกระเป๋าสตางค์ของท่านออกมา เคลียร์บิล เคลียร์ใบเสร็จเก่าๆที่เป็นขยะทิ้งไปให้หมด อย่าให้มีรก เพราะกระเป๋าที่รกคือกระเป๋าที่เงินรั่วไหล จากนั้นให้เรียงธนบัตรให้เป็นระเบียบ หันหัวไปทางเดียวกัน และที่สำคัญให้ท่านหาเงินขวัญถุงจำนวนลงท้ายด้วยเลข เก้า จะเป็น เก้าสิบ บาท เก้าร้อย บาท หรือ เก้าพัน บาท ตามกำลังศรัทธา ใส่ไว้ในช่องในสุด และห้ามใช้เด็ดขาด เงินก้อนนี้จะเป็นตัวล่อเงินใหญ่ เป็นแม่เหล็กดูดโชคลาภให้เข้ามาหาท่านแบบไม่ขาดสาย และขอเตือนกันตรงๆด้วยความหวังดีครับ ในช่วงที่ดวงกำลังพุ่งแรงแบบนี้ ท่านจะมีมารผจญในรูปแบบของคนยืมเงิน เพื่อนฝูงหรือญาติพี่ห่างหายไปนานจะติดต่อมาขอยืมทรัพย์สิน ขอให้ท่านใจแข็งเข้าไว้ อย่าให้ยืมเด็ดขาดในช่วง สาม เดือนนี้ เพราะถ้าให้ไปนอกจากจะได้ไม่คืนแล้ว ดวงการเงินของท่านจะสะดุดทันที ให้เปลี่ยนจากการให้ยืม เป็นการทำบุญบริจาคทานให้คนยากไร้แทน ผลบุญนั้นจะหนุนนำท่านมากกว่าร้อยเท่าทวี สรุปเลขมงคลโค้งสุดท้ายสำหรับคอหวยนักเสี่ยงโชคที่ตั้งตารอคอยบทสรุปจากการประมวลผลดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวมาทั้งหมด ตัวเลขที่โดดเด่นที่สุดสำหรับชาวราศีกันในงวดนี้ คือเลขตระกูล ห้า แปด และ เก้า ครับ ลองจับคู่ดูนะครับ ห้าเก้า แปดเก้า ห้าแปด หรือเลข สาม ตัว ห้าแปดเก้า เก้าแปดห้า เลขกลุ่มนี้คือเลขจักรพรรดิสำหรับคุณ ถ้าไปเจอแผงไหนมีเลขพวกนี้รีบคว้าไว้เลย หรือถ้าหาไม่ได้ให้มองหาเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุพ่อ หรือเลขที่บ้านของท่าน สองสิ่งนี้คือสื่อนำโชคที่แรงที่สุดของคุณในเดือนนี้ครับ
เมื่อมองลึกลงไปในเรื่องของฮวงจุ้ยและชัยภูมิที่ส่งผลต่อดวงชะตา ตามหลักทักษะและศาสตร์ของหมอช้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะต้องขยับปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานเพื่อเปิดรับทรัพย์ บางท่านอาจจะรู้สึกอยากจัดบ้านใหม่ อยากทาสีห้องใหม่ หรืออยากย้ายโต๊ะทำงานโดยมีสาเหตุ นั่นคือสัญชาตญาณความรวยที่ถูกกระตุ้นจากดาวเกษตร หากท่านได้ทำการรีโนเวทบ้าน ซ่อมแซมรอยร้าว อุดรอยรั่ว หรือจัดสวนหน้าบ้านให้โล่งโปร่งสบาย จะเป็นการล้างอาถรรพ์ความซวยทั้งปวงให้ออกไปอย่างถาวร โดยเฉพาะทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศเหนือของบ้าน ปีนี้ถือเป็นทิศขุมทรัพย์ หากท่านตั้งน้ำล้น หรือวางวัตถุมงคล เช่น รูปปั้นพญานาค หรือองค์ท้าวเวสสุวรรณ ไว้ในทิศดังกล่าว จะช่วยดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้ามาหมุนเวียนในบ้านทำให้คนในครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีโชคลาภไม่ขาดสาย เคล็ดลับสำคัญที่ครูบาอาจารย์มักฝากไว้คือ ความสะอาดคือความรวย ปีนี้ท่านต้องดูแลหิ้งพระ และทางเข้าบ้านให้สะอาดเอี่ยมอ่องอยู่เสมอ อย่าให้มีรองเท้ารกขวางทางเดิน เพราะนั่นคือทางเดินของเงินทองที่จะไหลเข้ามา อีกหนึ่งมิติที่ลึกซึ้งและมีความสำคัญมากคือ เรื่องของสัจจะวาจาและพลังจิต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ชาวราศีกันจะมีพลังอำนาจพิเศษที่เรียกว่า วาจาสิทธิ์ ติดตัวมาจากการโคจรของดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวที่สัมพันธ์กับดาวศุภเคราะห์ คำพูดของท่านจะมีน้ำหนัก ดั่งประกาศสิทธิ์ ใครได้ฟังก็จะคล้อยตาม เชื่อถือและศรัทธา ดังนั้นท่านต้องระมัดระวังคำพูดเชิงลบ การบ่นด่าสาปแช่ง หรือการพูดตัดพ้อโชคชะตา เพราะมันอาจจะเป็นจริงตามปากท่าน ในทางกลับกัน หากท่านตื่นเช้ามาแล้วพูดสิ่งดีๆกับตัวเองหน้ากระจก อวยพรตัวเอง และพูดจาไพเราะกับคนรอบข้าง พลังงานคำพูดนั้นจะกลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ท่านเจรจาการค้าสำเร็จ ปิดการขายได้ง่ายดาย หรือแม้แต่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้จบลงด้วยดี หมอปลายพลายกระซิบเคยกล่าวถึงพลังของการสื่อสารกับเทวดาประจำตัว ปีนี้หากท่านหมั่นเจริญภาวนา สวดมนต์บทที่ท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นพาหุง มหากา หรือคาถามหาจักรพรรดิ แล้วแผ่เมตตาเจาะจงให้แก่เทวดาที่รักษาปากของท่าน จะยิ่งเพิ่มความขลังให้แก่วาจา จะไปสมัครงาน ไปกู้แบงค์ หรือไปจีบใคร ก็จะสำเร็จดังใจนึก ในเชิงรายละเอียดของโชคลาภจากการเดินทาง ปีนี้ชาวราศีกันมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกล ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ และทุกครั้งที่ท่านก้าวเท้าออกจากบ้าน คือการก้าวไปรับทรัพย์ การเดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นถ้ำหรือภูเขาจะถูกโฉลกกับท่านมากในปีนี้ หากมีโอกาสได้ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาท หรือไปปฏิบัติธรรมในวัดป่าสายวิปัสสนา พลังจากธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตให้ท่านมีพลังวังชาอย่างเหลือเชื่อ และมักจะมีโชคลาภกลับมาเสมอ เช่นซื้อลอตเตอรี่จากแผงหน้าวัดในถิ่นทุรกันดารแล้วถูกรางวัลใหญ่ หรือได้พบช่องทางทำมาหากินใหม่ๆจากการสนทนากับพระสงฆ์องค์เจ้าในต่างถิ่น อย่างไรก็ตาม เพื่อความไม่ประมาทในวัฏฏะสงสาร อุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นในปีนี้คือความขี้ใจอ่อนและขี้สงสารของชาวกันเอง ปีนี้อาจมีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทอง หรือขอให้ท่านค้ำประกันสัญญา อาจารย์ไพศาลแสนชัยและหลักโหราศาสตร์เตือนไว้ตรงกันว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ปีนี้ท่านต้องใจแข็ง รู้จักปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาด หากเป็นการทำบุญช่วยเหลือเล็กน้อยนั้นทำได้ แต่หากเป็นเรื่องใหญ่ที่เสี่ยงต่อความมั่นคงของท่าน ขอให้ระลึกเสมอว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การปฏิเสธไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการปกป้องบุญบารมีที่ท่านสั่งสมมาไม่ให้รั่วไหลไปกับวิบากกรรมของผู้อื่น สิ่งที่ท่านควรทำคือ แนะนำให้เขาไปทำบุญ แนะนำช่องทางทำกิน แต่ไม่ใช่การยืนปลาให้เขากินฟรีๆ
ลูกค้าหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นในโลกออนไลน์ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ตามแนวทางของอาจารย์ลักษณ์ที่มักจะฟันธงเรื่องโชคลาภปีนี้ท่านมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่จากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัว เลขที่บ้าน หรือเลขทะเบียนรถที่ท่านใช้งานประจำจะนำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ แต่มีเคล็ดลับสำคัญคือ เมื่อได้เงินมาแล้วต้องรีบแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อทันที เพื่อเป็นการต่อเงินต่อทอง ตามคติของหลวงปู่ศิลาที่สอนให้รู้จักการสละออก เพื่อให้ได้กลับคืนมามหาศาล การเงินในปีนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการหามาได้ แต่เป็นเรื่องของบารมีที่ดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาหาตัวท่านเองโดยอัตโนมัติ เรียกว่านั่งเฉยๆ เงินก็อาจจะลอยเข้ามาหาได้ หากท่านมีบุญเก่าหนุนนำเพียงพอ
ข้ามมาที่เรื่องการงานสุขภาพและความรัก ซึ่งเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ด้านการงานของชาวราศีกัน จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งและการยอมรับ ผู้ใหญ่เจ้านายที่เคยเมินเฉย จะหันมามองเห็นคุณค่าในตัวท่าน ดาวเกตและดาวมฤตยูที่ส่งผลต่อดวงชะตา จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานที่ทันสมัยขึ้น ท่านอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศหรือระดับโลก หรือได้ทำงานเบื้องหลังที่มีความสำคัญมาก หากท่านทำธุรกิจส่วนตัว นี่คือปีแห่งการขยายกิจการ การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ คู่แข่งทางการค้าจะแพ้ภัยตัวเอง หรือกลายมาเป็นพันธมิตรกับท่าน อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่พุ่งทะยานนี้ อาจแลกมาด้วยความเหนื่อยยากทั้งกายและใจ ซึ่งนำไปสู่เรื่องของสุขภาพที่ต้องระวัง ตามทัศนะของหมอปลายที่มักเตือนเรื่องโรคเวรโรคกรรม ในปีนี้ชาวราศีกันต้องระวังโรคที่หาสาเหตุไม่เจอ โรคภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจ หรืออาการปวดเมื่อยตามข้อกระดูกที่เกิดจากการทำงานหนักเกินไปและพักผ่อนไม่เพียงพอ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องลมในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นลมพิษ หน้ามืด วิงเวียน ศีรษะ พลังงานของราหูที่เล็งหรือทำมุมกับดวงชะตา อาจทำให้ท่านเกิดอาการเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันได้ จึงควรหมั่นตรวจเช็คร่างกายและทำบุญลงศพ ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อแก้เคล็ด ส่วนในเรื่องของความรัก ปีนี้เป็นปีแห่งการคัดกรองคู่แท้สำหรับคนโสด ท่านมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่มีวาสนาต่อกันแต่อดีตชาติ อาจจะเป็นคนต่างถิ่น ต่างแดน หรือคนที่มีอายุมากกว่าที่มีฐานะมั่นคง เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุน แต่ความรักครั้งนี้อาจจะไม่ได้โรแมนติกหวานแหววเหมือนในละคร แต่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่เน้นความเข้าใจและการเกื้อกูลกัน ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้ว ต้องระวังอิทธิพลของดาวเสาร์ที่อาจส่งผลให้เกิดความตึงเครียด ความเย็นชา หรือความห่างเหินกันบ้างด้วยภาระหน้าที่การงานที่รัดตัว อาจารย์หลายท่านแนะนำให้ชวนคู่ครองไปทำบุญร่วมกัน ไปไหว้พระธาตุหรือปฏิบัติธรรม เพื่อกระชับความสัมพันธ์และแก้เคล็ดเรื่องการพลัดพราก ความรักในปีนี้จึงเป็นบททดสอบจิตใจว่าท่านและคู่ครองจะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งร่วมกันได้หรือไม่ มาถึงประเด็นสำคัญเรื่องเคราะห์กรรมและสิ่งที่ต้องระวังแบบลงรายละเอียดในแต่ละช่วงเวลา ตามคำเตือนของหมอปลายและหลักดาวจร ช่วงที่ท่านต้องระวังตัวที่สุดคือช่วงกลางปี ประมาณเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม และช่วงปลายปี เดือนพฤศจิกายน ช่วงเวลานี้ดวงดาวจะมีการโคจรวิปริต พักคะ หรือถอยหลัง ส่งผลให้อารมณ์ของท่านแปรปรวนง่าย ตัดสินใจผิดพลาด หรือเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางไกล โดยเฉพาะภัยทางน้ำหรือการลื่นล้มในที่ชื้นแฉะให้ระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ทุกขลาภ คือได้เงินมาแล้วต้องจ่ายออกไปกับเรื่องสุขภาพ หรือซ่อมแซมยานพาหนะ วิธีแก้เคล็ดที่หลวงปู่ศิลาและครูบาอาจารย์แนะนำคือ ให้ท่านหมั่นปล่อยปลาหน้าเขียง หรือไถ่ชีวิตโคกระบือในช่วงเดือนเกิดของท่าน หรือช่วงที่ท่านรู้สึกดวงตก การให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ที่จะถึงฆาตเป็นการต่อชะตาชีวิตของท่านโดยตรง และอีกหนึ่งวิธีแก้กรรมที่มีผลมากในปีนี้คือ การชำระหนี้สงฆ์ ท่านอาจจะไปหยอดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด หรือซื้อรองเท้าถวายพระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องการเดินทางและการเงินที่ติดขัดให้ไหลลื่นสะดวกโยธิน อีกหนึ่งความลับของดวงดาวในปีนี้ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงคือ พลังแห่งดาวเกตที่สถิตร่วมหรือทำมุมกับลัคนา ดาวเกตคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ชาวราศีกันคนใดที่คิดจะศึกษาศาสตร์ลึกลับ โหราศาสตร์ พลังจิต หรือศาสตร์การรักษาบำบัดแบบองค์รวม เรกิ คริสตัลฮีลิ่ง ท่านจะเรียนรู้ได้ไวกว่าคนอื่นอย่างน่าอัศจรรย์ และศาสตร์เหล่านี้อาจกลายมาเป็นอาชีพเสริมที่ทำรายได้มากกว่าอาชีพหลักเสียด้วยซ้ำ เป็นปีที่ท่านจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นในตัวเอง Hidden Talent จงอย่าปิดการโอกาสเพียงเพราะความกลัวหรือความไม่คุ้นเคย โดยสรุปแล้วเส้นทางชีวิตของชาวลัคนาราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือเส้นทางของผู้มีบุญบารมีที่ถึงเวลาเบ่งบาน เปรียบเสมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำรอรับแสงตะวัน สิ่งสำคัญที่สุดคือใจของท่านต้องหนักแน่น มั่นคง และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม แม้จะมีอุปสรรคหรือมารมาผจญบ้าง ก็ขอให้ถือเป็นบททดสอบเพื่อยกระดับจิตวิญญาณ อย่าลืมว่าอาจารย์ลักษณ์เคยฟันธงไว้ว่า คนจะรวยช่วยไม่ได้ แต่ความรวยนั้นต้องมาพร้อมกับการเป็นผู้ให้ ยิ่งท่านให้มากเท่าไหร่ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งประทานคืนกลับมาให้ท่านร้อยเท่าพันทวี ขอให้ท่านเชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นในพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นปีตำนานที่ท่านจะจดจำไปตลอดชีวิต เป็นปีที่ท่านจะก้าวข้ามความลำบากยากจน สู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนถาวร ขอให้ท่านเตรียมตัว เตรียมใจ และเตรียมกระเป๋าใบใหญ่ๆ ไว้รองรับความโชคดีที่จะถาโถมเข้ามาดั่งสายนทีที่ไม่มีวันเหือดแห้ง พรใดอันประเสริฐในสากลโลก จงบังเกิดแก่ชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ณ บัดนี้ เทอญ
คำว่าลาภลอยในที่นี้ หมายถึงเงินที่ได้มาโดยไม่ต้องลงแรงเหนื่อยยาก เงินหนึ่งแสนหรือเงินหนึ่งล้านบาท มีโอกาสจะวิ่งเข้ากระเป๋าคุณแบบงงๆ ชาวราศีกันคนไหนที่ห่างหายจากการซื้อลอตเตอรี่ไปนาน งวดนี้ขอให้ลองติดปลายนวมไว้บ้าง เพราะมีเกณฑ์สูงมากที่จะถูกรางวัลใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลข้างเคียง หรือเลขท้ายที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ที่มาของเลขมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ ให้ดูที่สิ่งใกล้ตัวที่ชำรุดครับ ฟังผมให้ดีนะครับ หมอช้างท่านเคยแนะเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยและการซ่อมแซม หากบ้านเลขที่ของคุณสีซีดจาง หรือรถยนต์ของคุณมีรอยเฉี่ยวชน เลขทะเบียนรถ เลขที่บ้าน เหล่านี้แหละครับ คือสื่อนำโชค หากคุณฝันเห็นญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้นำอายุของท่าน หรือปีพศเกิดของท่านมาเสี่ยงโชคดู
ดวงของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ทุกขลาภ แปลว่าอาจจะมีเรื่องให้ตกใจก่อน แล้วโชคใหญ่จะตามมา เช่น รถยางแตก หรือทำของหาย อย่าเพิ่งหงุดหงิด เพราะนั่นคือการฟาดเคราะห์เพื่อรับโชคใหญ่ ให้เอาเลขทะเบียนรถคันนั้น หรือเวลาที่เกิดเหตุมาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ โอกาสที่คุณจะจับเงินแสนเงินล้านมีสูงมาก นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์รับทรัพย์จากคนแปลกหน้า หรือคนที่มาจากแดนไกล พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่คุณไม่เคยซื้อด้วยมาก่อน ถ้าเขาหยิบยื่นเลขไหนให้ หรือเหลือใบสุดท้าย ให้รีบคว้าไว้เลยครับ นั่นคือโชคชะตากำหนดมาแล้วว่าใบนั้นต้องเป็นของคุณ อย่าลังเล อย่าคิดเยอะ เพราะดวงคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงๆ จังหวะนี้ต้องกล้าเสี่ยง ต้องกล้าลงทุนในเรื่องของตัวเลขดูบ้าง แต่อย่าให้เดือดร้อนเงินในกระเป๋ามากเกินไป ผมขอย้ำอีกครั้งว่าตัวเลข หนึ่งแสนและ หนึ่งล้านบาทที่ผมจั่วหัวไว้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน สำหรับชาวราศีกันที่พื้นดวงบุญเก่าหนุนนำในช่วงนี้ ดวงดาวโชคลาภส่องแสวงสว่างเจิดจ้าที่สุดในรอบหลายปี คุณอาจจะตื่นเช้ามาแล้วพบว่าตัวเองกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมข่าวดี หรือการตรวจรางวัลที่ทำให้มือไม้สั่น นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ขอให้คุณเปิดใจและเตรียมกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ๆ ไว้รอรับทรัพย์กันได้เลย ด้านการเงิน ต่อกันที่เรื่องปากท้องและกระแสเงินสด หรือด้านการเงินล้วนๆครับ ถ้าไม่นับเรื่องเสี่ยงโชค ชาวราศีกันยังมีข่าวดีเรื่องรายได้หลักอีกด้วย ตามการวิเคราะห์ดวงดาวของหมอช้าง และโหราจารย์หลายท่าน ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ดาวการเงินของราศีกันกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงและรวดเร็ว ใครที่มีปัญหาติดขัดเรื่องเงินหมุน ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือมีหนี้สินรุงรัง ฟังผมให้ดีนะครับ นี่คือนาทีทองของคุณที่จะปลดหนี้ การเงินของคุณจะมาในรูปแบบของงานทับตัว ยิ่งทำยิ่งได้ เงินจะไหลมาเทมาจากการเจรจาติดต่อสื่อสาร ใครที่ทำธุรกิจค้าขาย ยอดขายจะพุ่งกระฉูดแบบที่คุณต้องตกใจ ลูกค้าที่เคยหายหน้าไปจะกลับมา ลูกค้าใหม่จะดาหน้าเข้ามาหาคุณ ใครที่ทำงานประจำมีเกณฑ์จะได้ปรับเงินเดือน ได้โบนัสพิเศษ หรือได้ค่านายหน้าแบบฟลุกๆสำหรับคนที่รอคอยเงินตกเบิก เงินมรดก หรือเงินประกันที่ยืดเยื้อมานาน ช่วงเวลานี้ คดีความต่างๆ หรือข้อติดขัดทางเอกสารจะคลี่คลาย คุณจะได้รับเงินก้อนนั้นมาครอบครองเพื่อตั้งตัว กระแสการเงินจะคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายใจมากขึ้น แต่ขอเตือนไว้นิดนึงตามคำแนะนำของหมอปลาย ว่าเมื่อได้เงินก้อนใหญ่มาแล้ว ให้แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ ไปบริจาคทาน หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อเป็นการต่อยอดเงินให้งอกเงย ไม่ใช่ได้มาแล้วใช้หมดไป